มีคำกล่าวไว้ว่า ความแตกต่างระหว่างตัวเราในวันนี้ และ 5 ปีข้างหน้าขึ้นอยู่กับเพื่อนที่เราคบและหนังสือที่เราอ่าน หากนับเวลา รวมกันทั้งหมดที่ข้าพเจ้ามีโอกาสได้มาศึกษาที่พระคริสตธรรมเชียงใหม่ เป็นเวลา 5 ปีพอดี แน่นอนว่า 5 ปีนี้ข้าพเจ้ามีโอกาสได้รู้จักเพื่อนผู้รับใช้ต่างคณะต่างคริสตจักร และมีโอกาสได้รับการเสริมสร้างผ่านประสบการณ์ ในการได้พูดคุยในการได้ร่วมแบ่งปัน และในการได้ร่วมรับใช้กับพวกเขา รวมไปถึงคณาจารย์ที่มีส่วนในการเสริมสร้างทั้งความรู้และคุณลักษณะชีวิตที่แสดงออก และยิ่งกว่านั้นข้าพเจ้ามีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งเมื่อพระคริสตธรรมเชียงใหม่ได้ เสริมสร้างเราผ่านประสบการณ์ในการเปิดโอกาสให้เราไปร่วมเรียนรู้ในการไป mission trip ทั้งในและต่างประเทศ ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าหากไม่มีพระคริสตธรรมข้าพเจ้าคงไม่มีโอกาสเปิดตาเปิดโลกที่จะเห็นว่าคริสตจักรทั้งในและต่างประเทศ ต้องการกำลังสำคัญในการที่จะไปเก็บเกี่ยวทุ่งนาที่เหลืองอร่าม และข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่ เมื่อข้าพเจ้าได้มาข้าพเจ้าทำให้ข้าพเจ้ามีไฟที่จะลุกขึ้น แล้วก็มีไฟที่จะออกไปประกาศ แล้วก็ออกไปรับใช้พระเจ้ามากยิ่งขึ้น